สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามาแนะนำให้รู้จัก อุปกรณ์ปลูกผักนะคะ มันเป็นกระบะปลูกผักเนาะนะคะ อุปกรณ์นี้ข้อดีก็คือเวลาเราไม่อยู่บ้านไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการรดน้ำผักแม้แต่อย่างใดเนาะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ มันได้ผลนะ อันนี้เราไม่ได้มาขายนะ แต่เราเอามาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะว่า ที่เมืองไทยน่าจะมีเหมือนกันแหละ แต่ว่าที่ออสเตรเลียเพิ่งจะเห็นเป็นประมาณ มีหลายเจ้าแล้วค่ะตอนนี้ แต่ว่าเจ้านี้คือเพื่อนเราขายแล้วก็เคยไปออกบูธกับเขานะคะ เขาจะมีประกอบไปด้วยนะคะ ตัวถังอันนี้เป็นชุดเล็กเนาะเพื่อนๆ เป็นถัง สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ในถังนี้ก็จะมีเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆคะ ก็จะเป็น แผ่นรองเพื่อที่เราจะต้องเอาใส่ในถังนะคะ แล้วเขาจะมีเพอร์ไลท์ตัวเพอร์ไลท์เหมือนโฟมเลยอ่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เพอร์ไลท์นี่ก็คือเอามาใส่ในตรงหลุมทั้ง4อันนะคะ หลังจากเราเอาไอ้กระบะนี้ลงไปใส่ในถังตัวนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่ดินค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะประมาณเนี่ยค่ะ เขา ตรงปากเขาจะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ พอใส่ดินปลูกผักเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เราก็เติมน้ำลงไปตรงนี้ค่ะ เขาจะมีท่อสำหรับเติมน้ำเนาะ เติมน้ำลงไป เขาจะมีท่อระบายอยู่แล้วนะคะ ถ้าฝนหรือน้ำฝนหรือน้ำมันท่วม คือมันจะระบายออกอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนี่คือเป็นระบบของเขาเนาะนะคะ เนี่ยเราไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะเพื่อนๆของเราที่งามเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าดินที่เขาใส่มาเป็นเขาจะมีปุ๋ยไส้เดือนนะเพื่อนๆดูสิ งามมากเลยนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ ประมาณเยอะค่ะ หลายลูกด้วยกันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือแนะนำให้รู้จักนะ ที่บ้านเราก็จะมี ตัวนี้นะคะเขาให้มานะเพื่อนๆนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ไปดู แล้วก็ตัวหนึ่งค่ะ ก็คือ คอนเซปต์ก็จะเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ใส่ดินปลูก อันนี้ของเราปลูก ข้าวโพดนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะแล้วก็ปลูกอะไรคือทั่วไปค่ะ ก็เอามาแซมได้เลย ดินอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม มันอาจจะดูแห้งๆนะ เพราะว่าแดดจัดมากเลยนะคะ แดดจัดมากเดี๋ยวต้องเติมน้ำแล้ว ต้องเติมน้ำแล้วก็รูก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ของกระบะใหญ่เนาะเขาจะมีหลายไซส์ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็พามาแนะนำอุปกรณ์ปลูกผักสำหรับ เราไปเที่ยวที่ไหนไกลๆเราไม่ต้องกังวลว่าเราต้องรดน้ำทุกวันนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็น สิ่งที่เอื้ออำนวยความสะดวกสำหรับ ผู้ที่ชอบเที่ยวแล้วก็ ผู้ที่บุคคลที่ชอบทำสวนนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง ผักจะเหี่ยวจะตาย จะไม่ได้ดื่มน้ำใช่ไหมคะ นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ นะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า โอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ